เขาแปะแปะตรงนู้นตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เขียนไว้อย่างเงี้ย
อืม
จะมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นเข้าห้องน้ำอาบน้ำใช่ไหมคะแล้วเขาเพิ่งเข้าห้องน้ำอาบน้ำแล้วกระจกจะเป็นฝ้าแล้วเขาก็เขียนว่า
ค่ะ
love mom
อ่า
แล้วเราก็ตอนแรกไม่เห็นค่ะก็แปรงฟันพอเงยหน้าขึ้นมาเราก็แบบ love mom อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเขียนเล่นหรือว่าเขาเขียนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาก็ไม่ได้บอกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ เนอะ
เขาก็แล้วก็อีกอย่างประทับใจคือเขาเลี้ยงน้องได้ตลอดเวลาเขาช่วยได้
ค่ะ ก็คือวางใจได้
ทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องเลยจริงๆค่ะ
แต่ความจริงแล้วคงเขาตั้งใจให้คุณแม่เห็นแหละ
อืมเนาะ
เพราะว่าอาจจะเห็นว่าคุณแม่แบบเลี้ยงน้องแล้วเหนื่อยแล้วก็มา
ใช่ ใช่
นะ
แอบ
ค่ะ
ใช
ทำให้อะไรอย่างนี้เนาะ
่ถ้าอย่างนี้ขอถามน้องจูนนิดนึงว่านิยามของคำว่าแม่เป็นยังไงบ้างคะในแบบฉบับของน้องจูน
นิยามใช่ไหมคะ อืม แม่ก็คือ ตั้งแต่ที่มีลูกมาเองก็คือซาบซึ้งในคำว่าแม่มากๆว่าแม่เราเหนื่อยแค่ไหน ความเจ็บปวดจากการคลอดลูกถึงแม้ว่าเราไม่ได้คลอดธรรมชาติเหมือนที่แม่เราคลอดอย่างเงี้ยค่ะคลอดผ่าแต่เราก็รับรู้ความเจ็บปวด
ค่ะ
ซึ่ง วันเกิดแม่อย่างเงี้ยค่ะจากที่จริงๆเราควรจะไปปาร์ตี้หรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นให้ของขวัญแม่ดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรักแม่ให้มากๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่คือสิ่งผู้ยิ่งใหญ่ที่ให้ชีวิตเรา
อืม ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
แม่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็ให้ชีวิตเรานะคะนี่คือคำนิยามที่น้องจูนมีให้กับรายการของเราวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณจูนแล้วก็ลูกๆมากที่มาให้แง่คิดรวมไปถึงวิธีการดูแลลูกซึ่งเป็นลูกที่แบบว่าต่างวัยต่างเพศกันด้วยแล้วก็ยังดูแลลูก
ใช่ค่ะ
คนแรกเนี่ยถือว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะแต่ว่าดูแลลูกได้ดีมากๆคือแบบเป็นผู้ชายที่โรแมนติกและเป็นผู้ชายที่เรียบร้อยด้วยนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการดูแลลูกวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะแต่ว่า
เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
เรายังไม่ให้ไปไหนจะขออนุญาตให้น้องจูนเนี่ย เซ็นชื่อนะคะที่ต้นไม้ mom club ของเรารวมถึง
ให้น้องน้องนิกด้วย
สแตมป์ ลายนิ้วมือด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนู้นเลยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นต้นไม้ของ mom club นะคะมาช่วยร่วมกันปลูกร่วมกันสร้างนะคะสังคมคุณแม่ของเรา
เพลียวหน้าไหมลูกเพลียวหน้าไหมให้พี่นิกก่อนหรือคุณแม่ก่อนเซ็นได้เลยค่ะที่ต้น mom club ของเราเป็นแขกรับเชิญทำให้ต้น mom club ของเราเจริญงอกงาม อนาคตจะได้มีแฟนคลับเยอะๆนะคะก็ฝากกันเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะเข้ามาเป็นเพื่อนกับ mom club ของเราได้ที่ Facebook นั่นเองค่ะหรือว่าจะเป็น IG ก็ได้นะคะ ให้คุณแม่ด้วยค่ะ
อ่า
เคลียร์หน้าไหวไหมลูกเคลียร์หน้า
เคลียร์หน้า
แต้มไหมแต้มไหม ไม่ได้มั้ง
ค่ะนั่นก็เป็น
No.
เรื่องราวของครอบครัวคุณจู
<laughs>
คุณแม่เอาสีอะไรดีคะ
นนะคะ ในช่วงของ Mom's Room ของเราในวันนี้ค่ะแต่ว่าช่วงต่อไปของรายการแน่นอน Mom Care นะคะวันนี้ค่ะเรามีคำถามจากคุณแม่ของน้องวันใหม่หรือว่าที่น้องเรียกตัวเองว่าวันโหมยวันโหมยนะคะจะมีอะไรมาถามคุณหมอนะคะไปติดตามกันเลยค่ะในช่วง Mom Care ค่ะ
Mom care.
ถ้าอยากถามคือ แม่ว่าสมัยนู้นที่เลี้ยงบอยหน่องพัดอะ ทำไมเราไม่ผ่านไอ้ที่เขาเรียก terrible two อะไรอะ อายุ2 ขวบอะที่จะแบบพอ2 ขวบปุ๊บเขาเหมือนกับว่าเขาจะรู้จักตัวเขาเขาจะเป็นตัวของตัวเองแล้วเขาจะแบบว่าพูดคำว่าไม่ พูดคำว่าออกไปพูดตรงข้ามกับเราทุกสิ่งอย่าง วันใหม่อะกำลังเป็นเด็กช่วงนั้นอยู่ เราเหมือนแม่อยากรู้ว่า <laughs> คือจะเป็นถึงอายุเท่าไหร่
Mom care.
ค่ะก็มีคำถามเกี่ยวกับน้องประมาณ2ขวบนะคะ จะมีอาการต่อต้านนะคะเหมือนเป็นเจ้าหนูไม่นะคะแต่อย่างหนึ่งคือวัย2ขวบเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าหนูจำไม่คู่มาด้วยนะคะเนื่องจากว่าเด็กวัยนี้เนี่ยเป็นพัฒนาการที่ปกตินี่แหละค่ะนะคะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำนะคะที่เด็กมีอาการเช่นนี้เพราะว่าเป็นตัวบ่งบอกว่าเขามีการพัฒนานะคะเรื่องความคิดได้ดีนะคะเป็นการฝึกนะคะในการที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะฝึกคิดด้วยตัวเองนะคะคุณพ่อคุณแม่มักจะกังวลเนื่องจากว่าเราคิดว่าลูกเราจะก้าวร้าวในอนาคตนะคะหรือจะเป็นเด็กที่คุยไม่รู้เรื่องนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะนะคะประมาณสัก3ขวบนะคะเขาก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะสิ่งที่ทำให้เขาดีขึ้น1คือเรื่องพัฒนาการทางสมองที่เขามีความคิดได้ซับซ้อนมากขึ้นนะคะแล้ว2ก็คือเรื่องภาษานะคะเขาพัฒนาได้มากขึ้นเขาก็จะสามารถคุยเหตุผลง่ายๆกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเจอสถานการณ์นะคะที่ลูกไม่ไม่ไม่ไปซะทุกอย่างนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะไม่ต้องไปสู้กับลูกค่ะนะคะไม่ต้องไปเถียงนะคะถึงคุณพ่อคุณแม่จะทราบว่าตัวเองถูกสิ่งที่ตัวเองคิดหรือตัวเองแนะนำเป็นเรื่องที่ดีนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องไปเถียงกับเด็กนะคะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราทำเฉยๆเสียนะคะก็อาจจะถ้าหนูไม่นะคะยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะรอเวลานิดหนึ่งนะคะเมื่อเขาสงบลงหรือเขาเรียนรู้จากการที่พ่อแม่ปฏิบัติต่างๆเขาจะเรียนรู้ว่าสิ่งไหนที่ถูกจริงๆนะคะหรือสิ่งที่เขาต่อต้านก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่ยอมรับนะคะไม่ได้รู้สึกลบกับเขาไม่ได้รักเขาน้อยลงพ่อแม่ยังดูแลเขาเหมือนเดิมนะคะยังพยายามที่จะคอยสอนเขาคอยแนะนำเขาให้ทำโน่นทำนี่หรือเล่นได้ปกติสนุกเหมือนเดิมนะคะอาการต่อต้านนี้ในวัย3ขวบก็จะลดน้อยลงจนหายในที่สุดค่ะ
Mom care.
ก็ถือว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นกับเด็กเกือบทุกคนเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราดูแลอย่างใกล้ชิดเราก็จะเห็นพฤติกรรมของลูกสำหรับตัวของพี่ออนเองนะลูกพี่ออน2คนที่ผ่านมา พี่ออนว่าพี่ออนไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นค่ะคือด้วยความที่พี่ออนเลี้ยงลูกเองตลอดเราจะสังเกตเห็นว่าลูกต้องการอะไรยังไงเวลาเขา อ้อแอะหรือว่า2 ขวบเนี่ยเขาจะแบบเริ่มที่จะแบบว่าสื่อสารทางสายตาหรือว่าชี้หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่า พอจะได้
ไม่ค่อยเจอเหตุการณ์นี้นะคะ
ใช่แล้วก็พูดได้แล้วด้วยไงเพราะฉะนั้นเขาจะบอกความต้องการของเขาในสิ่งที่เขาต้องการได้อย่างเช่น อยากดื่มนมหรืออยากกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเราดูแลลูกอย่างใกล้ชิดมันก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดเนี่ยก็ไม่อยากให้คุณแม่หนักใจคุณหมอบอกแล้วนะคะว่า ถ้าพ้นวัย2 ขวบไปแล้วค่ะ3 ขวบก็อาการนี้ก็จะหายไป
ใช่แล้วก็เคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะที่คุณหมอฝากมาเลยก็คือให้สังเกตนะคะก็คือดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะง่วงอยู่หรือเปล่าโมโหใครหรือเปล่าหรือว่าอาจจะหิวก็เลยแบบ เรียกร้องความสนใจอะไรประมาณนี้นะคะก็สังเกตง่ายๆแล้ว ทำตามที่เขาต้องการไปก่อนเดี๋ยวเขาก็จะรู้เอง
ใช่แล้วค่ะก็ต้องขอบพระคุณคุณหมอนะคะจากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะมาไขข้อข้องใจให้คุณแม่ได้ทราบกันค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ท่านไหนนะคะมีปัญหาอยากจะปรึกษาแต่ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครนะคะส่งคำถามของคุณมาได้ค่ะที่รายการของเรานะคะ mom Club ทาง Facebook ค่ะหรือจะเป็น IG นะคะ mom club นะคะ
mcot
นั่นเองนะคะก็สามารถส่งมาได้
รายการของเราก็มีอยู่2ช่องทางนะคะสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะส่วนช่วงหน้าค่ะแน่นอน Mom Beauty นะคะก็คุณแม่หลายๆคนเนี่ยรอที่จะชมช่วงนี้อยู่
แต่ว่าอย่าหยุดสวย
แต่ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของคุณแม่หรือว่าคุณลูกนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ Knock Knock Morning Kids ครับ
สาระและเรื่องราวดีๆมาฝากน้องๆอย่างแน่นอนค่ะ
English Fun with พี่อุ้ยอ้ายค่ะ วิ่งนั่นคือ jogging jogging
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Teens News นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยในช่วง iCloud Idea นะคะ เรื่องราวของเทคนิคในการถ่ายเซลฟี่ให้สวยเป๊ะมาฝากยกกล้องสูงขึ้นมานิดนึง
สูงนิดหน่อย
เพราะว่าบางทีก็ช่วยในเรื่องของหน้าไง
กลับเข้ามากับ mcot Family News นะครับยังคงอยู่กับพี่กายกับพี่กอย่าเหมือนเดิมนะครับ
อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน
Freestyle by Jessie
ง่ายนิดเดียวนะครับ
ดีใจและยินดีที่เขาประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อย่าพลาดชมรายการข่าวสำหรับเด็กและวัยรุ่นทาง mcot Family กรกฎาคมนี้
กลับเข้าสู่ช่วง Mom's Beauty ค่ะ พี่ออนอยากจะถามน้องแอมว่า
ค่ะ
ทราบหรือเปล่าว่าคนสมัยก่อนเนี่ยทำไมนะเขาถึงมีคิ้วดกดำกันรู้หรือเปล่าเขาทำอะไรยังไง
ค่ะอัญชันหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะใ
<laughs> แต่ว่าสมัยนี้ก็ใช้กันทุกบ้านเลยนะคะอัญชัน
ช่เพราะว่าคือในคุณสมบัติของดอกอัญชันเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรานำมาวาดคิ้วเด็กตั้งแต่แรกคลอดเลยเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้โตขึ้นเนี่ยคิ้วเนี่ยจะออกมาแบบว่าเป็นไรแล้วก็ดกดำด้วยเป็นแบบว่ารูปคิ้วได้สวยงาม
อืม คือเมื่อก่อนเนี่ยแอมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเฉพาะเด็กผู้หญิงที่มาทาอัญชันกันแต่ว่าพอไปไปมาๆทุกบ้านนะคะลูกผู้ชายก็ทา
ค่ะ ทุกบ้าน ลูกผู้ชายเพราะลูกพี่ก็ทำค่ะ
ค่ะ
คือแบบว่าเอาอัญชันมาแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้ก้านของการพลูนะเอามาแบบว่าจิ้มจิ้มแล้วก็เขียนมันจะได้แบบว่า
อืม ค่ะ
คมคมหน่อยอะไรเงี้ยจะได้ไม่เลอะเพราะว่าบางบ้านเนี่ยอาจจะใช้เป็น cotton bud เนี่ยอาจจะแบบเลอะเลอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่
อืม ค่ะ
VTR ของเรากันดีกว่าว่าเขามีวิธีการอย่างไรในการใช้ดอกอัญชันเพื่อให้คิ้วนั้นดกดำไปชมกันเลยค่ะ
Mom Beauty.
ดอกอัญชันเพื่อคิ้วดกดำของลูกน้อย คุณแม่หลายท่านคงเคยจะได้ยินความเชื่อแต่โบราณโบราณที่เกี่ยวกับการใช้ดอกอัญชันทาคิ้วให้ลูก เพื่อต้องการให้ลูกน้อยคิ้วดกดำโตขึ้นมาจะได้หล่อสวยดังใจแม่ แต่รู้หรือไม่คะว่าบนพื้นฐานความเชื่อนั้นสามารถพิสูจน์ได้ และเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เห็นผลได้จริง อันดับแรกเรามารู้จักต้นอัญชันกันก่อนดีกว่าค่ะ อัญชันเป็นไม้เลื้อยลำต้นสีเขียวมีขน ใบสีเขียว เป็นไม้ไม่ผลัดใบ ลักษณะของดอกเป็นสีน้ำเงินแก่เกือบม่วง เกสรตรงกลางมีสีขาว ผลของดอกอัญชันเป็นแบบฝักถั่ว ต้นอัญชันจะปลูกได้ดีในดินทั่วไป เพราะชอบความชื้นปานกลาง จึงปลูกได้ทั่วประเทศค่ะ ในส่วนของดอกอัญชันนั้นมีสรรพคุณที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะในดอกอัญชันจะมีสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งมีหน้าที่ไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีมากขึ้น ที่สำคัญสารแอนโทไซยานินที่อยู่ในดอกอัญชันนั้น ยังมีความโดดเด่นที่หลายๆ คนยังไม่ทราบก็คือ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดอาการเส้นเลือดอุดตันได้ จึงช่วยป้องกันโรคเส้นเลือดสมองตีบได้ดีทีเดียวค่ะ สำหรับวิธีการใช้ดอกอัญชันทาคิ้วให้ลูกของคุณนั้นก็ไม่ยากเลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะนำดอกอัญชันมาบดขยี้จนน้ำของดอกอัญชันออกมา แต่ถ้าน้ำของดอกอัญชันนั้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็สามารถใช้น้ำสะอาด ค่อยๆหยดลงไปที่ดอกอัญชัน แล้วค่อยๆบดดอกอัญชันให้ละเอียดอีกครั้งทำแบบนี้ไปจนกว่าจะได้น้ำของดอกอัญชัน จากนั้นก็นำคัตเติ้ลบัดนะคะ จุ่มน้ำดอกอัญชัน แล้วทาลงไปที่คิ้วของลูกน้อยค่ะ โดยให้วาดทรงคิ้วที่เราต้องการได้เลยนะคะทำเช่นนี้ทุกวันก่อนนอน เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยบำรุงคิ้วของลูกน้อยให้ดกดำได้ดีทีเดียวค่ะ แต่มีข้อระวังนะคะ หากคุณแม่สังเกตว่าเมื่อใช้ดอกอัญชันทาคิ้วให้ลูกน้อยของคุณแล้ว เริ่มมีผื่นแดงเม็ดเล็กๆขึ้นบริเวณผิวหนัง คุณแม่ก็ควรหยุดการทาดอกอัญชันทันทีนะคะ เพราะนอกจากจะไม่ส่งผลดีกับลูกน้อยแล้ว อาจจะก่อให้เกิดอาการผื่นแพ้กับผิวที่บอบบางของลูก และอาการคันตามมาได้นะคะ
Mom Beauty.
เห็นไหมคิ้วดกดำ
แหม บางคนแบบว่าทาน่ารักเป็นตัวการ์ตูนเลยทีเดียว
นะเหมือนชินจังเลยล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นเขาบอกว่าถ้าใช้ก้านของกานพลูเนี่ยมันจะแบบว่าวาดได้แบบว่า
ค่ะ วาดได้เลย
เป็นแบบว่าเส้นได้ดีกว่าเพราะว่าอย่างบางทีคัตตอนบัตมันแบบว่าเป็นสำลีไงมันชุ่มน้ำคือวาดโก่งก็ยังดีกว่าเลอะมากๆไงคือคิ้วมันก็จะแบบว่าออกมาเลอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะ แล้วถ้าบางบ้านวาดโก่งไปอ่ะ <laughs> พี่ออน ค่ะ
เขาเรียกมีฝีมือหรือไม่อย่างนั้นก็ต้องวาดตอนลูกหลับ
อย่างของพี่ออน
จะได้แบบว่าเป็นเส้น
ใช้ทั้งสองคนเลยป่ะคะ
ใช้ทั้งสองคนนะคิ้วก็ดกดำด้วยกันทั้งคู่แต่คนเล็กเนี่ยถ้าทานจะแบบว่าทรงสวยคนโตนี่อาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ไงคิ้วก็จะแบบเยอะแต่คือคิ้วเยอะด้วยกันทั้งคู่เลยแต่ที่สำคัญเขาบอกว่าถ้าลูกไม่แพ้นะคะคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าทาผมได้ด้วยเพื่อให้ผมดกดำและที่สำคัญเนี่ยดอกอัญชันนะคะก็มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยทำให้ในเรื่องของการชะลอเรื่องของความแก่นั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ชะลอใบด้วยนี่นะคะ
ชะลอวัยด้วย
เลยมาอยู่ในช่วงของ Mom's Beauty นั่นเองเพราะว่าไม่ใช่แค่สำหรับลูกเท่านั้นนะคะอย่างที่เราทราบกันค่ะว่าอัญชันนั้นมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยอย่างที่อยู่ในมือเราสองคนนี่นะคะมีกว่า 30ข้อดีเลยนะคะสำหรับอัญชันเนี่ย
ใช่ ใช่ เอาเป็นว่าเราเลือกที่แบบว่าคุณผู้ชมนำไปรับประทานได้และมีประโยชน์ด้วยนะคะคือดอกอัญชันเนี่ยนำมารับประทานได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ทานเป็นผักคือลวกแล้วก็จิ้มกับน้ำพริก
ค่ะ
หรือบางบ้านจะทำแบบบ้านพี่ออนก็ได้คือจะนำดอกอัญชันมาคั้นเอาน้ำแล้วก็เอาน้ำดอกอัญชันเนี่ยหุงในข้าวหรือในข้าวเหนียวก็คือแช่กับตอน
ก็จะกลายเป็นข้าวสีสวยด้วย
ใช่ข้าวสีสวยคือตอนแช่เนี่ยมันจะเป็นสีแบบว่าออกน้ำเงินน้ำเงินนะคะแต่พอนึ่งข้าวเหนียวออกมาแล้วเนี่ยจะกลายเป็นสีฟ้าฟ้า
ค่ะ อืม
สวยด้วยลูกชายคนเล็กพี่ออนเนี่ยชอบมากจะทานข้าวเหนียวคุณยายสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายก็ต้องแบบว่าไปหาดอกอัญชันมาแล้วก็เอามาแช่ข้าวเหนียวคือต้องเอามาแช่นะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เอามาแบบว่า ข้าวขึ้นแล้วขึ้นหม้อแล้วแล้วเอามาแช่ต้องแช่ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นข้าวสารอยู่นะคะ
นี่มีคุณประโยชน์อีกด้วยนะคะเดี๋ยวเอาที่อาจจะไม่เคยได้ยินกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นำมาถูฟันเนี่ยสามารถแก้การปวดฟันได้ด้วยแล้วก็ยังทำให้ฟันของเราเนี่ยแข็งแรงได้ด้วยนะคะ
โอ้ ค่ะ
ช่วยเพิ่มความสามารถในการมองเห็นให้ดียิ่งขึ้น
อืม
นี่นะคะหรือว่านำรากเนี่ยไปถูกับน้ำฝนนำมาหยอดตาได้ด้วย
ค่ะยังมีสรรพคุณในการ
นะคะ
เรื่องของอาการฟกช้ำดำเขียวนะก็สามารถแก้ได้ค่ะรวมไปถึงแก้อาการปัสสาวะ
อืม
อักเสบพิการก็สามารถดื่มเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายปัสสาวะได้ด้วย
ใช่ค่ะที่สำคัญที่โดดเด่นเลยก็คืออย่างที่พี่ออนบอกไปนะคะก็คือต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง
นะคะ ค่ะ สาวๆต้องชอบแน่นอนแต่ถ้าอยากให้คิ้วลูกหรือว่าขนตาลูกยาวนะคะนอกจากดอกอัญชันแล้วพี่ออนแนะนำน้ำนมแม่นี่แหละค่ะเอาทาบริเวณขนตาลูกก็จะทำให้ขนตาลูกนั้นยาวด้วย
ไม่ใช่ทำไปเปื้อนแล้วบังเอิญขนตายาวใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ ไม่จริงๆจริงๆเพราะว่าลองกับลูกคนเล็กค่ะลองกับลูกคนเล็กคนโตเนี่ยไม่ได้ลอง
ค่ะ อืม
ขออภัยลูกคนโต แต่ทำให้ลูกคนเล็กแล้วแบบว่าลูกคนเล็กค่ะขนตายาวจริงก็คือเอาน้ำนมแม่นี่แหละค่ะแบบป้ายตรงบริเวณขนตา
เอามาถูเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่คือแบบเวลาเราให้นมลูกเสร็จค่ะมันก็จะมีแบบว่าน้ำนมเหลืออยู่บ้างใช่ไหมเราก็แบบว่าเอามือเรานี่แหละแบบว่าป้ายบริเวณขนตา
แล้วขนตาก็จะดกดำด้วยนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะจากพี่ออนด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งแล้วก็แน่นอนค่ะพรุ่งนี้เราก็ยังมีช่วงนี้อยู่นะคะ Mom's Beauty นะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวความสวยความงามเรื่องอะไรคุณผู้ชมก็ห้ามพลาดเลยทีเดียว
แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะให้เราแชร์เรื่องราวความสวยความงามที่เป็นเคล็ดลับของคุณผู้ชมเองก็ส่งมาได้นะเราก็นำมาแชร์ให้คุณแม่ที่ชมอยู่เนี่ยได้ทราบข้อมูลนั้นเช่นกันนะคะส่งมาได้ที่ Facebook ของเราค่ะ mom club นะคะส่งมากันเยอะๆและที่สำคัญเราอยากจะได้เพื่อนบ้านเราอยากจะได้คุณแม่ที่มาร่วมอยู่ในสโมสร mom club ของเรานั่นเองค่ะส่งกันเข้ามาเลยนะคะแล้วก็มาคลิก ที่ mom club ของเรา
อย่าลืมมากดไลค์ด้วย
กดไลค์ด้วยไม่ว่าจะเป็น Instagram ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะในช่วงของมามแชร์แต่จะเป็นเรื่องอะไรพลาดไม่ได้ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ Knock Knock Morning Kids ครับ
สาระและเรื่องราวดีๆมาฝากน้องๆอย่างแน่นอนค่ะ
English Fun with พี่อุ้ยอ้ายค่ะ วิ่งนั่นคือ jogging jogging
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Teens News นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยในช่วง iCloud Idea นะคะเรื่องราวของเทคนิคในการถ่ายเซลฟี่ให้สวยเป๊ะมาฝากยกกล้องสูงขึ้นมานิดนึง
สูงนิดหน่อย
เพราะว่าบางทีก็ช่วยในเรื่องของหน้าไง
กลับเข้ามากับ mcot Family News นะครับยังคงอยู่กับพี่กายกับพี่กอย่าเหมือนเดิมนะครับ
อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน
Freestyle by Jessie
ง่ายนิดเดียวนะครับ
ดีใจและยินดีที่เขาประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อย่าพลาดชมรายการข่าวสำหรับเด็กและวัยรุ่นทาง mcot Family กรกฎาคมนี้
กลับเข้าสู่ช่วงมามแชร์นะคะวันนี้มาคุยเรื่องอะไรกันดีคะพี่ออน
เรื่องของโปรตีนที่หาได้ง่ายราคาไม่แพงคิดว่าหาได้จากที่ไหนคะโปรตีน
โปรตีนเหรอคะถ้าตื่นเช้ามาหาง่ายๆเลยก็น่าจะเป็นไข่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะในโปรตีนที่แบบว่าอยู่ในไข่เนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากๆทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกรวมไปถึงทุกคนในบ้านเลยแล้วตอนนี้น้องแอมทราบหรือเปล่าว่าในไข่นอกจากจะมีโปรตีนแล้วยังมีไอโอดีนที่สามารถทำให้ร่างกายสุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงได้ด้วย
คือเสริมเข้าไปในไข่อีกเหรอคะอ๋อ
วันนี้ค่ะในช่วงมามแชร์ของเราเนี่ยเราจะพาไปชมค่ะว่าไข่นอกจากจะมีโปรตีนแล้วจะมีไอโอดีนได้อย่างไรจะพาไปชมนะคะวิธีการทำค่ะไข่ที่มีไอโอดีนที่อุบลราชธานีค่ะที่ตำบลดอนจิกนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าเด็กๆเขาทำกันยังไงค่ะ
Mom share.
ไอโอดีนเป็นสารที่จำเป็นต่อร่างกายในทุกกลุ่มวัย โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตร เนื่องจากไอโอดีนเป็นสารสำคัญในการสร้างเซลล์สมองและระบบประสาทของทารกตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ถ้าแม่ขาดสารไอโอดีนจะมีผลให้เซลล์สมองเด็กสร้างได้ไม่เต็มที่ ระดับ IQ จะลดลง เกิดภาวะปัญญาอ่อน หรือที่เรียกว่าโรคเอ๋อ ซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาการขาดแคลนไอโอดีนมากที่สุด การบริโภคอาหารที่เสริมไอโอดีนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ซึ่งไข่ไก่ก็คืออาหารโปรตีนที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น และมีประโยชน์ต่อร่างกาย และการเจริญเติบโตของเด็ก การเลี้ยงไก่ไข่เสริมไอโอดีนจึงเป็นวิธีที่เหมาะสม และสามารถทำได้ทุกครัวเรือน
การเสริมไอโอดีนในไข่ไก่ มันดีอย่างไร คืออย่างนี้นะคะ คือเด็กที่แม่ที่ตั้งครรภ์อยู่ใช่ไหมคะ ที่ตั้งแต่อยู่ในท้อง ก็ถ้าคุณแม่ ค่ะทานไก่ ไข่ไอโอดีนเข้าไปทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ วันละ2 ฟองค่ะทีนี้เด็กที่อยู่ในครรภ์ก็จะได้รับ ธาตุอาหารนั้นด้วยค่ะเด็กออกมาก็จะไม่เป็นโรคเอ๋อค่ะพิกลพิการแล้วก็สมองก็จะดีมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ค่ะ
การเสริมธาตุไอโอดีนในไข่ก็เป็นประเด็นที่ตรงประเด็นเนื่องจากว่า เด็ก ทานไข่ ทุกวัน แล้วก็ตอนนี้ณวันนี้ทางชุมชนหมู่บ้านห้วยแดงตรงนี้เขามีการเลี้ยงไก่ไข่ นะครับ ถ้าเราได้เสริมเกลือไอโอดีนในไข่ แล้วเด็กได้นำไปรับประทานวันละ1 ฟองอย่างน้อยที่สุด มันก็จะได้สารไอโอดีนเข้าไปในร่างกายของเขา ก็จะเป็นการเสริมไอโอดีนที่ตรงประเด็น นะครับ ตรงนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากไอโอดีนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปกระตุ้นสมองให้เกิดการ ให้มีการพัฒนาการสมองที่ในทางที่ดี ในเรื่องของการ เจริญเติบโตของเนื้อเยื่อสมอง ซึ่งถ้าเนื้อเยื่อสมองมันจะเจริญเติบโตตามอายุตามวัย มันก็จะทำให้เด็กได้รับ อะไรต่างๆที่เท่าเทียมกับ ส่วนอื่นๆครับตรงนี้
การเลี้ยงไก่ไข่เสริมไอโอดีน เป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้แก่ทุกกลุ่มวัย และเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนในชุมชนด้วยล่ะครับ
Mom share.
นี่น้องๆถึงกับยกนิ้วโป้งเลยนะเยี่ยมจริง
ใช่ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าคือตอนเด็กๆอ่ะพี่ออนเองที่บ้านเนี่ยก็คือจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่แล้ว
ๆค่ะ
เพื่อที่จะเอาไข่เนี่ยไว้รับประทาน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วที่บ้านเนี่ยเลี้ยงไก่อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
รวมไปถึงอาจจะมีเป็ดด้วยนะ
ค่ะ
ก็สามารถนำอาหารที่แบบว่าผสมไอโอดีนเนี่ยให้ ในอาหารไก่
วิธีการเลี้ยงวิธีการทำไข่ที่มีไอโอดีน
นอกจากโปรตีนแล้วก็มีไอโอดีนด้วยก็คือนำไปผสมกับอาหารของสัตว์นั่นเองแล้วก็นำมาให้สัตว์ได้กินพอกินเสร็จเรียบร้อยมันก็จะไปลงอยู่ที่ไข่นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็จะได้ประโยชน์2เด้งเลยนะคะทั้งโปรตีนแล้วก็ไอโอดีนนะถือว่าเป็นวิธีการทำที่ง่ายๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้วนะคะ
คนที่รับประทานเองก็จะได้รับประทานของที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะไข่ถือว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เขาจะบอกว่าห้ามทานเกิน2ฟองอะไรเงี้ยคือไข่ขาวทานได้แต่ไข่แดงอาจจะได้แค่1ฟองอะไรเงี้ยไข่ขาวมันก็บางคนที่แบบว่าลดความอ้วนก็ทานแต่ไข่ขาวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
อืม ค่ะ ใช่เมื่อกี้มีทีมงานแอบมากระซิบด้วยนะคะว่าไข่ไก่เสริมไอโอดีนเนี่ยอร่อยด้วยนะ
ค่ะ รสชาติดี
คือรสชาติเนี่ยจะมีออกเค็มนิดนึงทำให้ไม่ต้องใส่แบบซีอิ๊วแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความคาวของไข่แดงจะลดลงเพราะว่ามีไอโอดีนเข้ามานั่นเองเพราะฉะนั้นอร่อยด้วยนะคะก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ได้ถ้าสมมติว่าบ้านไหนไม่ได้ไปซื้อตามซูเปอร์มาทานถ้าเลี้ยงเองนะคะก็ลองใช้วิธีนี้ดู
อื ม ใช่ ค่ะ จริงๆแล้วเราจะบอกว่าเลี้ยงเองเนี่ยมันได้คุณภาพที่แบบว่าที่เราแบบไม่ต้องกังวลว่าเขาจะฉีดยาไหมหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดีกว่าพี่ออนเชื่อว่าเด็กต่างจังหวัดอ่ะจะเป็นกันเยอะคือที่บ้านอ่ะจะมีทั้งเป็ดทั้งไก่
ค่ะ อืม
เลี้ยงเพื่อที่จะนำไข่มาทำเป็นอาหารนั่นเองค่ะ
หรือว่าจะทำเป็นอาชีพก็ได้นะความจริงเนี่ยน่าส่นใจมากเลยนะคะเราก
ใช ก็ถือเป็นการเพิ่มมูล็ค่า
มาเปิดตลาดที่อีกภาคหนึ่งตอนนี้เขาทำกันที่อีสานมาเปิดตลาดอีกภาคหนึ่งได้
อ่า นะ จริงๆอ่ะภาคเหนือที่แบบว่าเป็นบนดอยหรืออะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะก็คือจะได้ไม่ต้องแบบลงมาในเมืองมาซื้อไข่ไอโอดีนก็ทำทานกันเอง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะแล้วมีเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากจะแชร์ก็สามารถส่งมาได้ที่รายการของเราแต่ก่อนที่จะจากการทิ้งท้ายวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกเรามีคลิปน่ารักน่ารัก
ค่ะ อืม วันนี้เป็นของน้องอะไรคะ
เขาบอกว่าน้องนะโม
อืม
น้องนะโมจะทำอะไร
มาสวดมนต์หรือเปล่า
นะมาสวดมนต์
<laughs> ถ้าตามชื่อ
นะถ้าตามชื่อคลิปแบบว่าน้องจะแบบว่าสวดมนต์ไหว้พระจะเป็นลูกของใครนะเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
Mom share.
4 ขวบ
ไหนล่ะ นี่ดาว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 ลงตรงนี้เอาดาวลงตรงนี้เอาตรงลงตรงนี้ลูกตรงลงตรงนี้ ตรงลงตรงนี้
ชูสองนิ้วด้วยชูสองนิ้วให้ใครเนี่ยให้กล้องหรือเปล่า ไหนกล้องอยู่ตรงไหนกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ตรงไหนมองกล้องหน่อยเร็วเกาหัวแล้ว
บ้านลงตรงนี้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  หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
รักแม่ไหมครับ
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
รักเท่าไหร่ครับรักแม่เท่าไหร่ครับ รักแม่ที่สุดในโลกเลย รักแม่ที่สุดในโลกเลย
รักแม่ที่สุด เอาตัวเลย ถ่ายรูปแล้ว
นะบอกว่าอะไรนะลูกว่าอะไรนะ
ยิ้มหน่อยลูก
Mom share.
อันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราไป
นะ รถโชว์
มีโชว์นะคะที่อุบลราชธานี แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะน้องมาทำอะไร คือเราจะมีกิจกรรมทั้งวันเลยนะคะแล้วก็มีการ์ตูนเยอะแยะมากมายที่ขึ้นโชว์บนเวที แต่ว่าน้องเนี่ยปรากฏว่ามานั่งอยู่ที่บูธของ
ค่ะ
mom club
ค่ะ
ไม่ไปไหนเลยนะคะเช้าสายบ่ายเย็นนั่งอยู่ตรงนั้น
คือคุณแม่ชวนไปไหนก็ไม่ไปด้วยชวนไปดูแบบว่ากิจกรรมบนเวทีก็ไม่ยอมไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ <laughs> ให้ถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปคือบอกว่าอยู่ที่บูธ mom club อย่างเดียวเลยแล้วก็น้องนโมกับคุณแม่ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่เป็นแฟนเหนียวแน่นของเราและเชื่อว่าโตขึ้นจะชมรายการของเราด้วยแต่ที่สำคัญเมื่อกี้ได้เห็นภาพกิจกรรมที่อุบลราชธานีแล้วก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ค่ะว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
18-19 ตุลาคมนี้นะคะเราจะไปโรดโชว์กันที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเกาะปะน้องออนได้นะเจ้าแต่ว่าน้องแอมเนี่ย
น้องแอม
อยู่กรุงเทพเจ้าน้องออนปะแน่นอน <laughs> นะ
ค่ะ ก็ไปหาพี่ออนได้มาขอถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ
จะบอกว่าขึ้นเวที2รอบนะคะคุณผู้ชมค่ะ 11 โมงและบ่ายโมงก็บอกว่าอยากจะให้พบปะกับคนเชียงใหม่ให้นานๆแล้วก็ใครอยากจะไปที่
อืม
คลับของเราที่ mom club เนี่ยวันนั้นเนี่ยเราจะมีกิจกรรมพิเศษรวมไปถึงเราจะมีของรางวัลของที่ระลึกเยอะแยะมากมายอยากจะได้เสื้อ
ค่ะ ของรางวัล
mom club นะคะหรือว่าอยากจะได้ของที่ระลึกอะไรเนี่ย
ค่ะ กระปุกออมสินสำหรับเด็กๆก็มี ไม่ใช่มีเฉพาะของคุณแม่ค่ะ
ก็ไปที่บูธของเราได้นะคะที่ mom club ของเรานั่นเองที่แน่ๆเลยเนี่ยเตรียม เขาเรียกเตรียม ความพร้อม
อืม
ไปอยู่กับเราอยากจะให้เป็นแบบน้องณโมงอะ
ค่ะ
อยู่ทั้งวันนะตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยคลับของเรายินดีต้อนรับเสมอเช่นเดียวกันนะคะคลับของเราอยากจะเปิดโอกาสให้คุณแม่ทั่วประเทศค่ะร่วมแบ่งปันร่วมแชร์ร่วมเป็นเพื่อนกันมีสารทุกข์สุขดิบอะไรนะคะอยากจะมาแชร์ก็สามารถเข้ามาที่
ค่ะ
Facebook นะคะ mom club รวมไปถึง IG ของเราค่ะ momclub.mcot นะคะสามารถเข้ามากันได้เลยค่ะและที่สำคัญค่ะอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะเราได้เห็นการเลี้ยงดูลูกของคุณจูนแล้วเป็นกำลังใจอีกหนึ่งอย่างสำหรับคุณแม่และน้องจูนพูดบอกว่าแม่คือทุกสิ่งสำหรับลูกเพราะฉะนั้นวันเกิดของน้องจูนน้องจูนจะกลับไปหาแม่น้องจูนค่ะว่าท่านเป็นผู้ที่เสียสละแล้วก็เป็นคนที่ให้โอกาสเราวันเกิดของเราเราต้องนึกถึงแม่เราเป็นอันดับแรกนะคะก็ฝากกันทิ้งท้ายในวันนี้ว่าความรักของแม่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ไม่มีวันหมดแม้ว่าลูกจะมีลูกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แม่ก็ยังสามารถดูแลลูกได้เสมอค่ะ mom club ก็เช่นกันนะคะอยากจะอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ทางบ้านแบบนี้ตลอดไปค่ะเราจะกลับมาพบกันได้ใหม่ตั้งแต่วันจันทร์
ถึงวันศุกร์นะคะ 10 โมงถึง 11 โมงครึ่งแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่มีคำถาม มีข้อข้องใจนะคะ หรือว่าอยากจะแชร์ไอเดียกันนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาที่ Facebook ของรายการได้ mom Club นั่นเอง วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แอมกับพี่ออนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ อย่าลืมนะคะ 10 โมงตรงทางช่อง mcot Family ช่อง 14 ค่ะ
ทางเคเบิลแล้วก็ดาวเทียมนะคะช่อง 24 แล้วก็สามารถชมรีรันได้ในเวลาบ่ายโมงนั่นเองค่ะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือบรรยากาศกิจกรรม mcot Family Show เมื่อวันเสาร์ที่ 4 และอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี งานนี้อบอวลไปด้วยความสนุก และความประทับใจของผู้ร่วมงาน ที่ได้พบกับตัวการ์ตูนขวัญใจเพื่อนๆ สนุกสนานไปกับทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ ลาล่า และโพลในเทเลทับบี้สควงคู่มากับหุ่นกระป๋องอารมณ์ดีแคนิมอลพบกับกิจกรรมพร้อมโชว์สุดสนุกบนเวทีจากรายการซุปเปอร์จิ๋วพร้อมทีมพิธีกรขาววัยใสจาก mcot Family News และตื่นตากับมายากล เล่นเกมมันๆพร้อมรับของขวัญมากมาย
สนุกค่ะ ชอบการ์ตูนมาไลโดโอ๊ตกับมดแดง ไม่เริ่มกิจการอย่างนี้อีกค่ะ
มีหลากหลาย มีทั้งลูกก็ดูได้ แล้วก็ ผู้ใหญ่ก็ดูได้ โดยเฉพาะคุณแม่ก็ชอบมาก
แล้วไปพบความสนุกและความประทับใจแบบนี้ ครั้งต่อไปไปพบกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ ในวันที่ 18 และ 19 ตุลาคมนี้ ชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ไปพบกันนะจ๊ะ พบข่าวใส ๆ ไร้มลพิษ เติมชีวิตให้คิดบวกสร้างสรรค์ทันเหตุการณ์ ทางช่อง mcot Family ที่เดียว
พบกับมิติใหม่ของรายการข่าวเด็ก วัยรุ่นและครอบครัวที่ mcot Family ช่อง 14 จันทร์ถึงศุกร์ทุกๆเช้า ปลุกน้องๆมาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยข่าวสาร สาระความรู้รอบตัว หลากหลายเมนู พร้อมเสิร์ฟเป็นอาหารสมองทุกๆเช้า 6 โมงถึง 6 โมงครึ่งก่อนไปโรง